มาแต่เช้าเลยตอนนี้ ออกจากบ้านมาตอน8 โมงเช้า มาหากันอีก เจอแล้วอีกหนึ่งดอก ดอกใหญ่ เห็นป่าไม่รู้ นู่น เจอแต่ดอกเล็กๆ ดอกใหญ่ไม่ค่อยเจอหรอก วันนี้ได้เจอดอกใหญ่เขาบ้างแหละ โอ้โห ดอกสวยเลยนะ ไหนไหนไหน เอ้ย
ใช่เห็นดอกใหญ่
เห็ดดอกใหญ่ครับ กว่าจะเจอใหญ่ๆกับเขาบ้าง แขะยังปานีต แขะยังระมัดระวัง วางไว้ก่อน แขะยังทนุถนอม
แตกเองนะครับ มันเบียดต้นไม้ที่มัน
พักหนึ่งก็เจออีกหน่อยนึง นี่ แล้วก็ตรงนู้นอีกหน่อย อีกหน่อยนึง ช่วยเขาหน่อย เขาจะได้ดันที่สวยหน่อย รวม นู่น มองเห็นกันไหมเอ่ย แคะแล้ว สุดท้ายท้ายสุดอีกสองดอก ได้ประมาณเท่านี้นะจ๊ะ ปลื้มไหมปลื้มไหม ก็ปลื้มอยู่นะ
อืม
<laughs> ขอให้เจอ ไปแต่ตรงนี้เห็นบานๆแต่ไกลๆ มาดูก่อน น้อยดึง น้อยดึงก็เอาละ นี่บานแล้ว บานแล้วบานแล้ว น้อยเดียวเอง
บานเลย
เนอะ
บอกเลยว่าให้เดินแนวรางออกมา เดี๋ยวดอกใหญ่ตั้งแต่เช้าแล้วไง ผมเห็นไปอยู่โซนนู้นเลย ห้าเลาะรางออกไปนู้นที่เครื่องพอดี พวกนั้นกำลังมา
ห้าดอก แก้วโทรไปบอกก็ได้ หาอยู่ที่ป่าสักได้มาหน่อย คนละหน่อยมั้ง เดี๋ยวก็มานี้แหละ ไปเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆหาอีก เดี๋ยว ไปชายนี้นะ
เนี่ย
เองไปชายนี้นะ
มันรอนะสายล้าง
เออ
แม่ก็รอสายบน
โอเค คนละชาย เดินมาอีกสักพักก็เจออีกน้อยนึง เห็นปะ ไม้ทับ โอ้ยุงเยอะ เสียงรถเลยรถเครื่อง ตรงนู้นเป็นทางไง
มันก็ขึ้นเลยนะ รู้ว่า
โอ้กำลังดันนะดูดอกนะสงสารนะ นะโอ้โหนะ
ไม่ชวดอีก
โอ้โห คือใต้ดินนะ
อืม
โอ้
เนี่ย
โอ้โหนะ ไหนดิ กำลังดัน
บอกเลยเห็ดดอกใหญ่
นั่นนะดอกนะนางแวกนี้นะ
ขึ้น เห็ดดอกใหญ่ ไม่ชวดอีก โอ้ได้ไปอีก คนติดตามตูดมาผมส้มน้ำหน้าไง
<laughs> ลงเลยลงไปเข้าอย่างเงี้ย ดอกใหญ่ดอกใหญ่
มันจะไม่ใช่แค่นี้หรอกมันต้องมี คือไม่หมด
แขะที่สวยแขะที่สวยจะต้องใจร้อนใจ โอ้
ลองซาน
โหนี่
มันเบียดกันขึ้นมา
บีแบน
ขึ้นไม่ไหวแล้วไง พวกมันแข็งแล้วถึงแข็ง
ดูดอก บีแบนครับบีแบน
ไม่แข็ง
<laughs> เป็นนางซ่านนี่ เบียดกับ หินกับดินขึ้นมา จะแบนๆแบบนี้นะ แยกกันคนละทุ่ง ไป ต่อขวัญเอ้ยฝันมาแม่จ๋า <laughs> กว่าจะเจอแต่ละเพลง เดินอีกสักพักเจออีกแล้วอ่ะโอ้ยเสียงดังไม่ได้เสียงดังไม่ได้ เฮ้ยนู้นไง แล้วก็นี่อีก เฮ้ยดอกไม้ใหญ่แต่ก็โอเค ดอกสวยอยู่ เอาของวางก่อน ดีใจดีใจ เมื่อกี้ลุงคนนั้นเขาก็เดินผ่านไปอ่ะก็ไม่เห็นอ่ะ
มันต้องเดินเรื่อยๆ ให้เป็นกำลังโทษ
เข็นต้นไม้ออกดิ ดอกกลางเลย บานหมดแล้ว เสร็จเรียบร้อย เป็นผลงานที่ ก็น่าพอใจ ไม่สิ ก็พอใจ <laughs> เก็บใส่ถุงไว้ ก็เดินมาอีกแป๊บหนึ่งมาถึง5 ทีเจออีกแล้วค่ะ นู่น มันสะท้อนแสงมองไม่เห็น เจออีกแล้วค่ะ ดอกสวย ดอกสวยมากเลย ค่อยๆแหวก
มันอยู่ส่วนปากเล็ก
ค่อยๆแหวกค่อยๆแหวก รีรอ เดินหน้าต่อไป รอไม่ได้แล้ว ตัวนี้เห็ดขึ้นเยอะเลยเจอหลายเปงแล้ว
เต่าไปไหนก็เจอ พบชอบกินเห็ด เต่า
สุดยอด
เห็ดดอกใหญ่ขึ้นแล้ว
ปลื้มปลื้ม
นี่ดอกใหญ่
โห ป่าจะได้ดอกใหญ่กับเขาคิดว่าปีนี้จะไม่ได้เห็ดกับเขาซะแล้ว ได้แต่ดอกนิดๆกระจ้ำกระแจ้ม นี่วันนี้เราได้ไล่เปงนะ
เดี๋ยวดู
โชคดีจัง
ดูมันดีแล้ว
อ่ะใส่ถุงเลย อ่ะใส่ถุงนู้นใส่ถุงไปเยอะนู้น
ถ้าไม่ขึ้นไปข้างบนก็ตายไม่เจอเห็ด หรือทอดชวนลงมา
เดินมาอีกพักนึง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เจออีกแล้ว โหคงจะถ่ายให้ดูไม่ค่อยได้แล้วแหละแบตจะหมดแล้วอ่ะ นี่
กำลังดันขึ้น
กำลังดัน โอ้ยหมดสนุกแล้วแบตจะหมดโทรศัพท์ เลยเหรอ จะค่อยๆฟันยาออก เนี่ยมันซ่อนใต้ตาคนคนจะมองไม่เห็นก็ตรงนี้แหละ
นี่
อยู่ในป่าหญ้าอย่างเงี้ย
พวกเราดูน่าจะไม่ว่า
ต้องห่วงคนอื่นแล้ว เนื้อหนึ่งนะหนึ่ง
เออเพราะนั้นมันลามมาแล้ว
เราแหวกมาเอาตัวนี้อีกแล้ว หลามมันนี่อีกแล้วนี่อุ้ย เจอตัวนี้หน่อย เปงนึงแบตก็จะหมด พอได้พอได้พอได้ พอถ่ายได้ ลามไปทางนู้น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 น่ะ พอถ่ายได้พอถ่ายย้าย นู้นแขะแล้วใช่ปะ เอาเนาะ
เห็ดมันจะบานแล้ว
บานบานเฮ็ดบานละ
มากัน เห็ดมันกำลังขึ้นเห็นป่ะ เนี่ย
อ๋อเห็นปะ
เอออย่างเงี้ยแหละโอเค
โอ้เต็มเลย
ปลาสักแบบนี้แหละ
เฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งเหยียบนู้นนู้นจะเหยียบนู้นน่ะ
เนี่ยขึ้น
เต็มเลยลามทั่วเลยนั่นปะ
ค่อยๆมองอะดินกำลังแตกๆไปเลยนะ
ไปเร็วไม่ได้ ดินถ้าดินแตกๆอ่ะ ค่อยๆแหวก
มันขึ้นแบบพวกแกงแบบไหนนี่
ขึ้นแตกๆลุงเดินผ่านไปแล้วปามี่มองเห็น ลุงไม่ได้มอง
เดินเร็วไม่ได้เฮ็ดอย่างเงี้ย ดินแตกๆนี่เยอะแยะ
นี่แหละแบบนี้แหละที่ปลาสักอะ
นู่นน่ะ นู่นนู้นเนี่ยวะ
บางคนก็ บางคนก็
เห็นไกลๆนู่นนั่นน่ะ
บางคนก็เตะดอกเลย
เห็นแล้ว
นู้น
ไม่ใช่เห็นอยู่แค่นี้ไงนี่ไง แล้วเห็นอยู่แค่นี้ ก็เลย
ว้าวเห็นดอกเดียว
ไม่ดูพวกนี้กัน พวกนั้น
โล่งๆ ที่ดินมันมกๆอยู่อย่างเงี้ยเราแวะงัดดินขึ้นนะ ดันขึ้นไม่ไหว หัวแบนแต่ๆเลยเนี่ย
แบนดิก็แขกขึ้นมากิน
<laughs>
พับกันแบน
นี่ นี่ แคะได้หน่อย วาง ขอดูหน่อย โอ้โหมันนับว่าสวยอยู่ ดอก ตัวมัน กันอยู่
ประมาณนะ
เจออีก หนึ่งเป้งอันนี้เป้งใหญ่ดอกใหญ่ ดอกสวยมากเลยดอก ไปเดี๋ยวไปดูทางโน้นต่อ อีกหน่อยและแล้วก็เจออีกหน่อยหนึ่ง ไม่เยอะ แต่ก็ยังดี มีแค่นั้นบ้ากระจุกเดียว ไม่ลามใช่ไหม
ยังไม่ดู
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม อยู่แค่กระจุกนี้ ใช่ปะ บอกแล้วมันต้องไม่มีแค่นี้
เนี่ยอย่างนี้
โอ้ย
สามปวกวันนี้
โอ้ สามปวกเลยเหรอ
เป็นปวก
แสดงว่าก็เปงใหญ่นะ ไม่ใช่เปงเล็ก
นี่นะเนี่ย สามปวก
เนี่ย
เนี่ยนี่ นี่กำลังยันอยู่นี่
กำลังดันอยู่นี่ใช่ปะมองก็เห็นหรอก
มันต้องหลามเป็นปวก
เดี๋ยวนั้น อ๋อนะ อ๋อก็ไล่
นี่ เนี่ยดันอยู่เนี่ย
ก็ไล่ เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่ นี่ประมาณบ่ายโมงใช่ไหม มาตั้งแต่เช้าแล้วได้ไล่เปงแล้ว แค่สนุกมากเลยวันนี้ ไม่คาดหวังว่าจะเจอไล่เปงนะ แต่ก็เจอ คือในซอกหินนะ ดอกที่สองกำลังมาแล้วครับแต่นโอ้ นี่
ไอ้ตัวมันเจ๊ดู
ดอกที่สาม ดอกที่สี่กำลังตามมา ดอกที่ห้าดอกนี้หนึ่งอะไรเลย มาแล้วครับ เจ๊ง โอ้โห รู้
มียายอะไรไม่รู้ที่ว่าอยู่ข้างบ้านผู้ใหญ่กวง
เฮ้ยดอกที่ทำไมไม่ได้เธอล่ะ
อ๋อ
ไปได้ตูมไม่รู้เนี่ย
เฮ็
โอ
หมู่เดียวเนี่ย้ซ่องมู
ดดอกเฮ็ดดอกใหญ่
ซ่องมู
ต้องงูมันเฮ็ดดอกใหญ่กับดอกกลาง
ไอ้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่อะหมู่หนึ่งอันนี้หมู่หนึ่งข้างล่าง ไปเจอข้างล่างก่อนอยู่ใกล้กันเลยอยู่สองฝั่ง
เนอะ ดูบนหมดแล้ว
มันช่าง
เออ
เฮ้ยเฮ็ดตูมยังมีนะไม่เดินทีเดียว
สวยและงดงามอะไรขนาดนี้
เขาก็กำลังแค่ตูมอยู่
เนอะ
หมู่หนึ่ง
โอ้โหเฮ็ดตูมดอกใหญ่ดิ ไม่ใหญ่ดอกกลาง
ไม่ใหญ่ ดอกกลาง ยังอยู่ในดินอยู่เลยเฮ็ด
เหรอ
นู่นไปได้ลูกโป่งมาโล9 ขีด
อ๋อ
ได้มา9 ขีด
ขายได้โลเท่าไหร่
ตอนนี้เฮ็ดตาย
ไม่ตาย
ให้ตาย
อืม
ตายจริง
ไม่ตายอ้อมทำไมไปเอาไปซื้อที่ศรีสวัสดิ์ด้วยนะมาขาย
เออเนี่ยตอนนี้ค่ายยังไม่ออกนะสี่เองนะตอนนี้
นะ
ก็บอกเฮ็ดตาย
หนูถึงไม่ค่ายนะตูมนะทูกเกินหนูไม่ค่ายเอาไว้นั่น
เหรอ
ยังอยู่เนี่ย
กินดีกว่า
ตูมโลง อันนี้ยังไม่รู้
ต้องไปดู
นี่เราต้องไปซ่องนี่ตรงโป่ง กระเฮ็ดมันอยู่ในดินมองเห็นที่ไหนนี่ที่ลูกโป่งไปได้หมู่เก้ามาซ่องหมู่
เล็บมันอยู่ในดิน
เราต้องไปดูที่หมู่เก้าเรา
เออ
อันนี้หมู่เก้าเข้า
เหรอ
นี่มันมีขวดน้ำแดงตั้งอยู่ตอนนี้มันขึ้นทัดมาไปเห็นพะเยอะสวยจัด
อ๋อ
สวยสวย
สวย
เฮ็ดไปเยอะ
สุดเลยนะเนี่ยบางการนะ
เออ ความยาว ลึกดิปวกเป็นปวกเก่าดิ
แต่ดิน
วันนี้กันเลยไอ้ที่ไม่สวยเราก็แยกไว้ต่างหากไว้กินเอง ไอ้ที่สวยเราก็แยกไว้ เอาไปขาย นี่คือดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆของพวกเรา เอาไปขาย ได้เยอะอยู่วันนี้